ต้อนรับคณะจากสระบุรีนะครับ แล้วก็นครสวรรค์เนาะก็มีนุมีหมูนะครับ แล้วก็มีพี่มงคล แล้วก็ น้องแรมนะครับ มาซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยด้วย แล้วก็เอา เอาอ้อยคั้นน้ำกลับไปด้วยสายพันธุ์นางนวลป้าอวยพรน้องเขาหน่อยเพราะน้องเขาจะกลับไปแล้วไปขาค้าขาย
ครับก็
อ่า
วันนี้ในฐานะที่ผม
อันนี้เจ้าของไร่ตัวจริง
เป็นเจ้าของไร่นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านเลย
<laughs> อ่า
นะครับ ที่อุตส่าห์เดินทางมาไกล
ไกลเลยสระบุรีเลยเนี่ย
นะและก็เดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยร่ำรวย
อ่า ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยด้วย อ้าวโอเค
ครับ
ครับ
อันนี้คือเปิดใช่ไหมครับ
อ่าครับผม บิดเลยครับ บิดขึ้นมาเลย พี่มงคลเอาเลยครับ จากนครสวรรค์นะครับ ผมเมืองเมืองเลยอ่าตั้งครับพี่ตั้ง อ่าอ่าตรงนี้เข้า นี่นะพี่อย่างนี้ อ่า ให้มันกินเนื้อ มันจะดูดเข้าไป อ่า พอมันจับอ้อยได้ปุ๊บมันจะดึงอัตโนมัติครับ เราประคองเดียว อ่าติดข้อหมุนหมุนอีกฝั่งพี่ อ่า เสียบเข้าไปเลยครับ แองแก๊กครับ
แกงแก๊ปแก๊ปแล้วนะ
อ่าคุณแรมต่อ คุณแรมต่อ
ตังเราจะไปทำอะไร
อ่า คุณแรมฝั่งนี้ก็ได้ครับ โอเค บางคนเอาไปทำเชื้อ แต่ว่าของผมไปไปใส่ ของผมเอาไปทำทำเป็นปุ๋ยครับ หมักกับไป ขี้หมูครับ ใส่ต้นมนต้นไม้ได้ครับพวกเนี้ย ย่อยสลายมันเลย
อ่ะหมูลอง เข้าวะ
อ่าเอาเลยครับ มาลองเลย อ่า
เย็บเย็บ
พอมันดึงแล้วครับ ประคองอย่างเดียว
โอ้ยมันแข็งอ่ะ
ครับ มันจะเป็นมันจะดึงไม่เป็นไรครับ เราประคองกันกันข้อมันหักแค่นั้นเองครับ <laughs> ผลงาน <laughs> อ่า อ่าคุณแล้วอีกทีนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเข้าใจ
นี่ครับ จากจังหวัดนครสวรรค์ อันนี้ทางนี้สระบุรีใช่ไหมครับ โอ้ขอบคุณมากเลยเดินทางไกลกันมาเลย โอเค เนี่ยแหละครับ
ไปไงทางนี้ จริงเนี่ยถ้าคนหนึ่งปล่อยในร่วงเลยเนี่ย
ครับพ่อค้าเดียงมาแล้วครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยวันนี้ลูกไม่ช่วยลูกค้าไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยไอตอนยกอย่างนั้นนะครับพี่มงคล
ไม่ไหว นู่นไม่สองมัดพอดียี่สิบทีนี้เสียใส่อันนี้อย่างเดียวเลย
ยาวไง ไม่เคยบรรทุก ครบแล้วคันนี้ครบ ครบยังครบแล้วค่ะ
ทีนี้เอามาคันนี้
เหลือเหลืออีกคันนึงค่ะ
เหลืออีกสิบเหลืออีกสิบมัด อ้อยคั้นน้ำนะครับสายพันธุ์นางนวลนะครับที่ไร่จิตรภรณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับก็ มาซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยด้วยแล้วก็เอาอ้อยคั้นน้ำนะครับสายพันธุ์นางนวลกลับไปด้วยนะครับผม
เอาเอาอันนี้ยาวไป
นะครับ
อันล่างอันล่างอันนี้ยาวยาวเยอะคาใจใช่ไหม มันยาวไปไงก็เปลี่ยนเปลี่ยนเอา ดึงของหลงไงเนี่ยพี่มงไม่ซื้อเชือกอย่างอนุไว้เนี่ย
อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์นางนวลนะครับไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เดินทางไปที่สระบุรี สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ เดินทางไปที่นครสวรรค์
อันนี้กี่มัดแล้วนะคะเนี่ย
สามร้อย กิโลกรัมครับผม อ่าเหลืออีกแปดมัด
โอ้ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เหลืออีกหกมัด
เหลือหกมัด
หนักมากนะครับ <laughs> อ้อย อ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์นางนวลครับ รสชาติหอมหวานนะครับผม อ้อยอายุแปดเดือนนะครับความหวานยี่สิบสองบิกนะครับผม อีกสาม ยี่สิบแปดเหลืออีกสอง
เหลือสองมัดอาดาตรงนี้หมดแล้วเหรอ
อ่า อาดาวมาอีกมัดหนึ่งครบแล้ว ป้าป่ายี่สิบเก้าโอเคครับ วันนี้นะครับ ตอนรับคณะจากสระบุรีนะครับแล้วก็นครสวรรค์เนาะก็มีนุมีหมูนะครับแล้วก็มีพี่มงคล แล้วก็ น้องแรมนะครับมาซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยด้วยแล้วก็เอา เอาอ้อยคั้นน้ำกลับไปด้วยสายพันธุ์นางนวลป้าอวยพรน้องเขาหน่อยเพราะน้องเขาจะกลับไปแล้วไปขาค้าขาย
ครับก็
อ่า
วันนี้ในฐานะที่ผม
อันนี้เจ้าของไร่ตัวจริง
เป็นเจ้าของไร่นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านเลย
<laughs> อ่า
นะครับที่อุตส่าห์เดินทางมาไกล
ไกลเลยสระบุรีเลยเนี่ย
นะและขอเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยร่ำรวย
อ่า ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยด้วยอ้าวโอเค
ครับ
ครับ
ที่ทำไอ้นั้นได้
เออไอ้ไอ้นั่นน่ะตะแกรงนะแม่
ที่ที่ทำไอ้นั้นอะ สายไฟอะ
สายไฟ สายยางสายยาง
ป้า สายไฟ
เลย
ทำไฟไอ้นั่นอะ
เล็กๆก็ดี
ไฟสายไฟเล็กๆนะ
ไปแล้วนะครับนี่ ขนเงินขนทองกลับกันไปแล้วได้เครื่องคั้นน้ำอ้อยแล้วก็ซื้ออ้อยคั้นน้ำเราไปด้วยนะครับผม โอเคขอให้ค้าขายร่ำรวยนะครับ ใครสนใจยังมีอีกนะครับผมนี่ อ้อยเพิ่งแปดเดือนนะครับ